นั่นไงฝั่งขนู้นเหรอ
โอเค
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไม่เห็นตัว
เห็นแล้วบ้านโกดังอะ โกดังเนี้ย
Marked a location.
แต่นอกจากโกดังนั้นน่ะรู้สึกเหมือนใน เนี่ยมีด้วยในตึกเนี่ย
อืม มีเห็นละ
ตึกเนี้ย
Watch out!
ในตึกนี้มี
อยู่
โอเค
แต่ ถ้าเราวิ่งไปโกดังนั้นเราอาจจะโดนไอ้ตึกนี้สอยไง
อืม ตายตาย เออนั่นแหละ
เออ มันเลือดแตกแต่มันไม่ล้มใช่ไหม
ใช่ไม่ล้มไม่ล้ม
อืม
เอาไอ้ตึกนี้ก่อนไหมหรือไง
โอ้มันห้าว
ไม่ได้แล้ว
โอ้โห กูโดนว่ะ
Please recall me.
พี่โมมันย้ายแล้ว
<laughs> ใจเย็น
อยู่นี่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 
Marked a location.
ไหนวะฝั่งโน้นเหรอ
แต่ระวังตึกนั้นไว้นะเพราะเผื่อมันไม่ได้มีตัวเดียว มันไม่ได้มีตัวเดียวแหละ
เออ
อยู่ตึกผมตัวหนึ่งว่ะ
เนี่ยเพื่อน โคตรโหด ซ้ำสิเพื่อนซ้ำสิเพื่อน
โดดลงไปแล้ว โอ้ยเหี้ย
ฟังผมว่ะ
เสือเด้อ ไม่อยู่ไหนวะ
อยู่ตึกผม
เออมันอยู่ข้างบนน่ะล่ะ
ไอ้โมยิงน็อกตัวหนึ่ง
กระโดดมา ตรงผมเลย
Please recall me. Got it. Got it.
เพื่อนเพื่อนเบอร์สี่กำลังไป นะนั่นแหละ
หมดหมดหมดแล้วหมดแล้ว
ใส่ซับเนาะ